สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็พบกับช่อง Wisdom Knowledge สอนลงทุนแบบเม่าๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะแชร์แหล่งข้อมูลนะครับในการเทรดในการวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับการเทรดหุ้นในตลาดหุ้นไทยนะครับ ก็ตลาดหุ้นไทยนะครับ ย่อมาจาก Stock Exchange of Thailand นะครับ หรือว่า SET นะครับ ก็มันจะมีแหล่งข้อมูลนะครับ ที่เราสามารถไปซื้อมาใช้งานได้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานผมก็จะมาแนะนำ SETsmart นะครับ ก็ search SETsmart นะครับ มันจะขึ้นมานะครับ อ่า ก็เข้าไปที่หน้านี้นะครับ ก็คือ SETsmart นะครับ ก็เป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลการเทรดหุ้นนะครับ ของตลาดหลักทรัพย์บ้านเรานะครับ ก็มีข้อมูลย้อนหลังทั้งเป็นราคาการซื้อขายในแต่ละวัน แล้วก็งบการเงินราย quarter ย้อนหลังเป็นจำนวน ห้า ปีนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ไอตัว SETsmart เนี่ยไม่ฟรีนะครับ ท่านอาจจะต้อง Subscribe เป็นสมาชิกของทาง SET นะครับ เราก็จะได้ เอ พี ไอ มาดึงข้อมูลเป็น Excel ออกมาใช้งานได้นะครับ ก็เราสามารถสั่งซื้อ SETsmart ได้โดยกดตรงสั่งซื้อ SETsmart นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดใน New Tab นะครับ ให้ทุกท่านดูว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ SETsmart นะครับ เราซื้อผ่านบัตรเครดิตได้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ ก็กดสั่งซื้อแบบนี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นนิติบุคคลก็กดสมัครนะครับ ก็กดสมัครถ้าเป็นนิติบุคคลก็ใส่ชื่อบริษัทหมายเลขติดต่อไปนะครับ แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็กดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไป ก็แพ็กเกจนะครับ ถ้าท่านต้องการทดลองใช้ดูก่อนนะครับ ก็ Subscribe ไปเดือนเดียวก่อนได้นะครับ รายเดือนประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ แต่ถ้าต่อปีนะครับ ก็ สองพันสี่ร้อย ก็เหมือน หนึ่ง ปีฟรี สอง เดือนอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่ารายปีแบบครั้งเดียวก็ได้ ถ้าท่านมั่นใจใช้ว่าใช้แค่ปีเดียว ก็ในเบื้องต้นนะครับ ท่านก็ลอง Subscribe นะครับ แค่เดือนเดียวก่อนก็ได้ ดึงข้อมูลมาทำเสร็จ ถ้าคิดว่ามันคุ้มก็ค่อยต่ออายุไปเรื่อยๆ หรืออาจจะเดือนเว้นเดือนก็ได้อาจจะประหยัดกว่านะครับ อันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะครับ ทีนี้ข้อมูลใน SETsmart เนี่ยมันมีอะไรบ้าง เขาก็บอกว่ามีข้อมูลซื้อขาย SET กับ TFEX แบบ Real Time นะครับ ถ้าท่านต้องการไปทำ quant แบบให้เอาข้อมูลตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไปทำข้อมูลก็ ก็สามารถเอาตรงนี้ได้นะครับ ก็แล้วก็งบการเงินย้อนหลังนะครับ ข้อมูลการซื้อขายย้อนหลัง ห้า ปี การเปรียบเทียบกองทุนรวมก็ได้สำหรับใครที่วางแผนซื้อกองทุนรวมนะครับ ก็จุดเด่นก็คือดึงออกมาเป็น Excel ได้ทันทีเนาะ แต่ผมไม่ค่อยชอบได้เท่าไหร่นะครับ อยากได้เหมือน Yahoo Finance แบบดึง เอ พี ไอ config อะไรแล้วได้คอลัมน์ที่ต้องการออกมาได้นะครับ ก็กลับไปที่หน้า SETsmart นะครับ ในที่นี้ผมมี username และ password อยู่แล้วนะครับ ผมจะทำการกรอกรหัสแล้วเข้าสู่ระบบ พอเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เป็นหน้าแรกนะครับ ก็คือเป็น Market Summary นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นราคาดัชนีล่าสุดนะครับ ช่วงนี้ตลาดค่อนข้างลงนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปช่วงตลาดลงนะครับ จะได้ไม่มีกระแสอะไรมาก ก็จะมีกราฟเหมือน dashboard ทั่วไปนะครับ ถ้าท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็ดู dashboard นี้ได้นะครับ กลุ่ม Service นะครับ กลุ่ม Property น่าจะเป็นที่ดินนะครับ แล้วก็มีหุ้น Top Pick ที่คล้ายๆในสตรีมมิ่งนะครับ ทีนี้เราเข้าไปเนี่ย ถ้าเราจะโหลดข้อมูลเนี่ย เราก็สามารถกด Export ตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกด Export แล้วมันจะดาวน์โหลดมานะครับ เนี่ยก็ดาวน์โหลดขึ้นมา ก็กด Open นะครับ มาดูไฟล์ที่ได้ว่าเป็นยังไงนะครับ ไฟล์ที่ได้มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น Market Summary ก็คือเหมือน Scrape ก็คือดึงจัดข้อมูลหน้าเว็บเมื่อกี้มาใส่เป็น Excel format ให้เรานะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ข้อมูลอื่นๆนะครับ เราก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ไอ้ที่ new เนี่ยก็คือเพิ่งเพิ่งมีมานะครับ สมมุติว่าถ้าท่านสาย Technical นะครับ อาจจะได้อยากได้ historical trading นะครับ ก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เราก็สามารถ search stock symbol ได้นะครับ ก็หุ้นที่จะ search นะครับ ก็เลือกหุ้นในดวงใจของท่านนะครับ อาจจะเลือกปตทแล้วกันนะครับ ทุกคนน่าจะรู้จักปตทเนาะ พอ search ปตทปุ๊บ เราก็เลือก period แบบนี้ได้นะครับ ว่าต้องการ time frame ที่จะดูเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เวลาเนี่ยสามารถดูได้ย้อนหลังสูงสุดก็คือ ห้า ปีนะครับ ก็ได้ ห้า ปีนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับว่าหุ้นเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ เอ็ม อะไรพวกนี้นะครับ พี ซี นี่แตกพา น่าจะเป็นแตกพานะครับ แล้วก็จะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับ ถ้าท่านต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาไทยกดตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เรานะครับ ก็จะเห็นข้อมูลพวกนี้ ทีนี้สมมุติว่าเราสนใจหุ้นปตทเราอยากมาทำข้อมูลนะครับ ก็กด Export นะครับ เราก็จะได้ Historical Trading Excel ออกมาของหุ้นปตทนะครับ เปิดออกมาก็จะได้เป็นหุ้นข้อมูลของปตทนะครับ ย้อนหลัง ห้า ปีที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะมีข้อมูลแบบนี้นะครับ เป็นคอลัมน์นะครับ เรียงมาให้เรานะครับ คอลัมน์ก็วันก่อนหน้าเปิดสูงสุดต่ำสุดเปลี่ยนแปลงเสนอซื้อเสนอขาย ปริมาณการซื้อขายลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็โชว์มากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตลาดหลักทรัพย์เขา notice มาหาผมอีกนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ที่คิดว่าหลายคนสามารถนำไปวิเคราะห์ได้นะครับ ถ้าเป็นสายเทคนิคนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นสายปัจจัยพื้นฐานครับ ก็เข้าไปที่ข้อมูลบริษัทนะครับ เข้าไปที่งบการเงินตรงนี้ ที่จริงมีเมนูอีกมากมายนะครับ ให้เล่นนะครับ เช่นสิทธิประโยชน์ไฮไลท์บริษัท หรือว่าดัชนีอะไรพวกนี้ก็ไปเล่นได้ แต่ในที่นี้ก็ดูงบการเงินกันก่อนนะครับ สำหรับสายวิเคราะห์งบการเงินสาย Fundamental นะครับ พอเข้าไปเสร็จนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราต้องการงบการเงินแบบไหน เป็นงบแสดงฐานะการเงิน หรือว่างบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จ หรือว่างบกระแสเงินสดนะครับ ต้องการแบบสะสมหรือว่าไตรมาสอะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถดูได้นะครับ ดูงบเฉพาะกิจอะไรก็สามารถแยกมาได้ ถ้าเลื่อนมาด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นงบที่อยู่ในรูปตารางให้กับเราประมาณเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มันก็จะมีกราฟเปรียบเทียบให้เรานะครับ ลองเลือกเป็น หกสิบเอ็ด นะครับ ก็มาครบเนาะ ค่า default มันเซตไว้แค่ สาม ปีนะครับ ก็พอได้เสร็จเราเลือกหุ้น เลือกงบประเภทงบที่เราต้องการ เราก็ใส่ฟิลเตอร์ไป แล้วก็กด export ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ไฟล์ที่ชื่อว่า financial statement ตรงนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็เป็นของหุ้น เอ โอ ที นะครับ ก็เป็นงบ อันนี้ก็จะเป็นงบแสดงฐานะการเงินนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ท่านก็สามารถเขียน web scraping หรือว่าดึง เอ พี ไอ มาโดยใช้ Beautiful Soup ก็ได้ ก็อย่างผมเนี่ยจะใช้ Selenium นะครับ แล้วก็ใช้ Chrome Driver นะครับ ดึงมาผ่าน Anaconda ก็จะได้ข้อมูลพวกนี้มาวิเคราะห์และ เราก็จะได้รู้ว่าอุตสาหกรรมไหนแข็งแรงไม่แข็งแรงนะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้ เราก็สามารถดึงข่าวได้นะครับ เช่นข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้าง เราก็ดึงมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข่าวในอดีตนะครับ ลักษณะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ข่าวในอดีตนะครับ เลือกหลักทรัพย์หรือว่าเอามาทั้งหมดก็ได้นะครับ หรือว่า data for industry เป็นพวก ดี ดับเบิลยู เนาะ TFEX ก็ได้นะครับ ใครสาย TFEX ก็ข้อมูลการซื้อขายก็ดูเป็นดัชนี หรือว่าจะดูเป็น heat map แบบนี้ก็ได้นะครับ ว่าองค์ประกอบของ SET เนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็ดู energy ค่อนข้างใหญ่เนาะติดลบนะครับ อะไรแบบนี้ก็เอาไปสามารถทำ quant ทำโมเดล trading สำหรับคนเทรดดัชนีได้ว่าหุ้นกลุ่มไหนส่งผลกับดัชนีมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้ามันมีปัจจัยเกี่ยวกับหุ้นกลุ่มนั้นนะครับ มันจะส่งผลต่อดัชนีทิศทางไหน แล้วก็ทำให้เราสามารถคำนวณราคา settle ที่หมดอายุของซีรีส์ของ TFEX ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆของ SETsmart นะครับ ใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นดูเนาะก็แนะนำนะครับ ถ้าจะทำข้อมูลก็เขียน Python Script หรือว่า JavaScript ก็ได้ ดึงข้อมูล Scrape มาเป็น เอ พี ไอ นะครับ แล้วก็สามารถได้ข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยมา ก็แนะนำนะครับ ถ้าไม่ได้ทำถี่ก็ Subscribe เดือนเดียวก็ได้ครับ เดือนเว้น สอง เดือนก็จะประหยัดนะครับ แต่ถ้าท่านมีการดึงข้อมูลที่ทำแบบละเอียดก็ทำรายปีก็ ดึงข้อมูลบ่อยๆ ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ ผมบูมก็หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ นานๆเจอกันทีก็ทำคลิปมาทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ